สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเคลียร์ Story of Legend นะครับก็ 29 ด่านละเคลียร์ไปนะครับก็จะมาเล่นต่อนะ เพราะผมอยากปลดล็อกให้แมวให้เป็นเวล 50 นะครับ max level ก็นี่คือที่ที่ผมจะเอาไปนะครับก็มีชิล3ตัวนะแล้วก็มี super rare ที่เอาไว้แบบเอาเงินนะครับแล้วก็มี Uber 3ตัว ธงเลย ลุยดีกว่านะครับ ไปมาก็อัพตังก่อนเลยนะครับจะได้เร็วไว เป็นตัวบินมาก่อน ไปแข่งบินไปก่อนนะครับ แล้วตัวเคลียร์ มีชิว2ตัว พยายามเคลียร์นะครับส่งแทงเลยดีกว่า ส่งใครไปนะครับ มาแทงเลย เอาเงินนะครับส่งรถไปชนรถไฟไปชนโอเคได้อยู่ครับ เดี๋ยวส่งตัวไปนะครับ ที่ตัวมาแล้วส่งโฟโน่นะครับแล้วก็ส่งตัวแทงบินไปต่อ ก็ปลาหมึกนะตัวแทงสายบิน โหออกมา ไวจัง บอสมาโคตรไวนะครับใส่เผื่อไปตีโดนบ้าน รีบเคลียร์ก่อนเลยครับเอาเป่าตังค์ด้วยครับเดี๋ยวไว ผมตัวที่มี ตัวรถไฟ มีโฟโน่ได้ชิวๆนะครับโฟโน่ตีแรง แต่ว่าใครล่วงไปแล้วใครตัวที่สองมาครับ เก็บเป่าตังค์เราเต็มแล้ว เราส่งรัวๆครับส่งไปตายแทนอูเบอร์นะ ไปรับเท้าให้ ผมว่าไหวปะไหน ไม่ยากนะครับมีตัวแทงเยอะมีตัวแทงตัวบินเยอะชิวๆเลยมีทั้งไทยทั้งปลาหมึกนะครับ ชิวจัดมีโฟโน่จาก damage นะแต่ได้ทุกธาตุทุกสียกเว้นตัวไม่มีสีนะครับ ไปได้มัน709พอไปลุยต่อเลยครับ นึกว่าจะง่ายนึกว่าจะยากนะตอนแรกเจอแองเจิล เจอแคปปี้ว่ะคาปิบาระ มันโหดจังวะ ต้องพยายามไปเอาเงินครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไม่ได้ตีเลย ผมต้องเปลี่ยนทีมแล้วเนี่ย ไม่ได้ตีเลยครับแคปปี้มันโอ้แคปปี้มันแคปปี้ด้วยจัด เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ เอาเงินมา ตายสักตัวหนึ่งเลยขอร้องแล้ว ไม่อยากเริ่มใหม่ เปลืองพลังงาน โอเคครับตายนิดนึงโฟโน่มาครับ โฟโน่มาครับ ตอนนั้นเป็นตัวนางฟ้านะครับของข้างหลัง ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ อุ้ย ฟีบาร่าถอยหลังรัวๆแต่เราไม่มีเงินเลยโอเคมีเงินมาแล้วครับฟีบาร่าตายไปหนึ่ง ไปส่งไปครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพเป่าเงินระหว่างทางนะครับจะได้ เงินเด้งไวๆ เงินเรื่อยๆครับมีโปโน่อยู่ไอชิวจัด โปโน่อย่างโกงนะครับ ตกแมวโปโน่โดนยิงระยะไกลรัวๆ รถชนรถไฟไปชนครับ แคนไป ปืนใหญ่โปโนยิงโปโนตายครับโอเคมันตายเหมือนกันโอ้มัน ออกมาเพิ่มครับ แต่เรียบร้อยบ้านแตกไปแล้วได้มา64,000ครับ ท่าเรือสังหารนะครับไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะไปลุยกันต่อเลยอ่ะเทอมเดิมนะครับ ไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็แอบสะดุ้งอยู่นะครับดีโปโนมาได้นะ นี่ก็ครับเป่าตังค์นะครับผลิตใบขึ้น นี่ แคน เอาเงินมาเร็ว แคนตีเร็ว แคนตีได้ครับรถไฟชนต่อ แคนข้ามันสวยครับได้เงิน ของตัวนี่ไปครับ อาโซกิโต ตีแบ็กกับตัวแองเจิลนะครับ ตัวออกมาครับโอ้โหเอเลี่ยน โอ้โหตีเวฟ ผมตัวการเวฟไปครับโบโน่กับ ไทไปครับ โบโน่มันไปไวไอ้โบโน่ อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นโบโน่ ของตัว แคนแล้วก็ปลาหมึก มีคิวสั่งตัวนะครับไม่ได้กัน เอเลี่ยนได้มีคิวเป็นตัวกันเองเจิลติดกับเองเจิลไม่รู้จะไหวหรือเปล่า คอยส่งไปนี่แต่เรามีตัวเออโฟติ้งอยู่ครับ มีคาเมล่าแมนอยู่คาเมล่าแมนไปคาเมล่าแมนกับแคน ไปคิดว่ามีใครแทงให้นะครับผมว่าไหว แต่ตัวเอเลี่ยนนี้มันตัวบิน มันไม่ไหวกับเรานะครับรอนะครับโบโน่บวกไป โคตรคู่หมูนะครับ ไม่ยากกว่าที่คิดว่ะนึกว่าจะยากนะครับ ให้มา79,000ไปต่อครับ100 Energy 115เหมือนเดิมครับตามแผนเดิมครับเอาตังครับ ตัวบินมาเลย ส่งปลาหมึกไปแทงครับแล้วเราแคน เก็บงานครับเอาเงินสวย มา3ตัวครับปลาหมึกไปต่อครับ ไฟชน เอาเงินครับสวยครับอย่างนี้บอกอย่างนี้ที่หายครับ บอสออกมาไว้ตัวบินเยอะเลย ไปรับปีนตัวบินครับ แล้วส่งใครไปได้ไหม เอาใครไปก่อนครับ ไปกับโคโน่ไป แล้วก็ส่งมีคิวเยอะๆครับ มีตัวตุ่นด้วยนะครับมันยิงเนี่ยมันตีแนวหลังแล้วตัวตุ่น แต่โปโน่น่าจะไหวอยู่ ให้เคลียร์แนวหน้าไว้นะจะถึงแนวหลังไว้ไปถึงไอ้ตัวตุ่นไว้ ไปชนไอ้นั่น ไอ้ไม้น้ำสีดำมันน้ำสีดำมันลอยหลังมันลอยหลังเรา เจอมาน้ำแตกนะครับ ไอ้ตัวตุ่นลอยหลังเราตีบ้านมันเราตีบ้านมัน ไม่ได้เอามาอาวุธมาทุกคน ตีบ้านมันตีบ้านมัน ตัวเรามันเวอร์เกินนะครับตอนนี้สำหรับตอนนี้นะแต่ว่าที่จริงก็ถือว่าอ่อนแล้วไปต่อสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโหแต่ เยอะจัดๆนะครับราชาแห่งนรกนะครับ Lord of the Abyss Lord of the Abyss นะครับ ลองดูครับไม่ไหวค่อยเปลี่ยนตัว ไม่ไหวว่าเปลี่ยนตัวนะครับ สูตรเดิมครับกระเป๋ากระตังนะแล้วผลิตไวเงิน ส่งตัวไปสำรวจก่อนนะครับ ต่อแต้มหมูมาอย่างไวผมอัพเงินโคตรเยอะที่หายอยู่ ผมไม่ได้เอาเคอเรียมาว่ะไอแมวส่งของอะจะไหวไหมเนี่ย มันมีเคลียร์ตัวแดงนะครับแย่แล้วไอหมู มันข้าง หมูมันข้าง เป็นแกนตีเคลียร์45,000อยู่ครับ ไอแคนเวล40ไอแคนเวล40ไม่ไหวใครส่งไปก่อนเลยส่งเลยนะส่งไปก่อน ต้องเปลี่ยนตัวทุกคน โอ้แต่ได้อยู่นะ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ก็ เปลี่ยนตัวครับ เอาตัวตีสีแดงมา มีตัวสุดโกงอย่างที่สีแดงเข้าเคอเรียแคทครับ มา แทงคาเมล่าแมนไป แล้วก็ตัวแทงสีแดง แต่ไม่มีตัวได้อยู่ครับใครแทงตัวบินให้ได้ แล้วก็ เปลี่ยนตัวเพื่อดีไหม ไปต่อครับ ราชาโลกของจริงแม่งเอ้ยมีหมูมาก่อนเลย นรกจัดๆนะครับพูดงานหยาบแต่แผนเดิมนะครับผมว่าเราไหวเราอัพเสาตังก่อนนะครับได้เงินได้ไว แล้วก็ไป survey ก่อนครับซึ่งหรือหมูออกมาเพราะเราตีบ้านมามันออกมาเลยครับ ไปครับตัวแทงกับเคอเรียสแปมแค่ สแปม5ตัวนะครับมีแคนแกนเคอเรียแล้วก็ซูชิแมนนะครับ ซูชิแมนมานี่ปโลแคท กับซูชิแมนนะครับ สวยครับถอยหลังไว้หนึ่ง ตอนนี้เคอเรียมันเวอร์เกินนะครับเคอเรียความเก่งของมัน ระดับพระเจ้าเรียบร้อยครับแต่ ไปกับโกโน่ครับบินไปเลย เจอ ดียังแองเจิลอยู่นะครับนี่ครับเรามีตัวแองเจิลนะมีตัวแทนตัวแองเจิลแล้วที่เป็นมิชิว ไปตีครับครับครับของตัง ผมมีชิวเป็นรัวๆครับ รัวๆทำไมราชนรกเป็นหมูเพราะหมูจากนี่นะหมูจากสวรรค์มาเนี่ยหมูนางฟ้า ไปครับเอาเป๋าตังครับจนเต็ม แต่ทุกอย่างที่มี ทุกอย่างที่มีเป็นอย่างนี้ทำไมไม่รู้แต่แตกไปแล้วบอส ตีบ้านรัวๆครับ ผมทุกอย่างที่มีครับใครตัวที่สองตกไปเลย ใครตัวได้ตายแล้วนี่ว่าเพิ่งสังเกต ได้มา90,000ครับก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ sub chapter นี้นะครับ chapter ใหม่มาต่อใช่ไหม มาแล้วครับกาลาปากอสนะครับ ก็คลิปนี้เขาจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่นกันต่อนะครับขอบคุณครับ